สวัสดีครับผม วันนี้มากับผมอีกแล้วนะ อยู่ใน Minecraft เหมือนเดิมครับ ตอนนี้สำรวจในเหมืองถ้ำเหมือนเดิม แต่ว่าผมได้ตายไปครั้งหนึ่งแล้วนะ โดนซอมบี้ลุมเมื่อกี้นะครับ จะเห็นสังเกตว่าผมไม่มีเกราะไม่มีโล่ทั้งนั้นนะครับ ลุยเดี่ยวอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ สู้เขาไว้ ถ่านก็ไม่มี งานยากแล้วล่ะครับ เดี๋ยวนะ ผมมี โอ้โห ความบันไดไม่เยอะแล้วล่ะครับ อาหารก็ไม่มี ชุบ แค่นี้ก็น่าจะพออยู่มั้งครับ ในความคิดของผมนะ มา เราจะสำรวจเหมืองถ้ำดู อุ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยไปสิน้องเอ้ย กระโดดไปติดตรงเนี้ย สเกลเลยต้อนต้อนรับอะครับ อืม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  วิ่งก่อนไม่ไหว โอ้โห โอ้โห สุดๆจริงๆ ไม่มีทั้งโล่ไม่มีทั้งอะไรไง จำเป็นอะ นิดเดียวเองนะ เกือบตายเนี่ย ซอมบี้เน่าไม่ลองมา รอให้ เอ็กซ์ พี ผมเต็มหลอดก่อนนะ มันอยู่ข้างล่างรออยู่ ชูเว็บชูเว็บชูเว็บ นี่เรียบร้อย หุยทักทายได้ดีมากพวกเองนี่ เอาเอาทั้งแผงก็ได้อะ สเกลเลตันอีกแล้ว เดี๋ยวผมทำทางขึ้นก่อนนะ วิ่งหนีไม่ทันอะ มามามา อ่า เปลี่ยนคลิปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้สำรวจแล้วครับ ตีกับไอ้ซอมบี้เนี่ย โอ้โห ซอมบี้จิ๋วมาอีกแล้ว มาสิ มาสิ อืมอืมอืม มา มึงมา มึงมา โอ้ย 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 ยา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  โอ้ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเลย ลืมจับมันพลิกกัดเอ๊ะ ชีวิต เอ้า มืดอีก ชิบหายแล้ว อืม อืม ของผมจะหายไหมเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ สองรอบแล้วนะเหมืองนี้ ตายสองแล้ว แถวๆนี้แหละ สักที่นะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ได้จำพิกัดด้วย แย่มาก